สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับซึ่งวันที่ สิบเจ็ด ผมก็ไม่ได้ลงตอนเช้าให้นะครับ ลงไม่ทัน ก็ลงให้ตอนบ่ายอย่างเดียวนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกของบ่ายกันเลยเนาะนะครับบ่ายผลออก ศูนย์หกสอง แปดหกนะครับศูนย์หกสองแปดหก ในนาทีเก้า ก็ มาหก นะครับแนวทางของผม มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับถ้าว่าใครติดตามแนวทาง บ่อยๆนะครับผมจะพูดเสมอวันไหนผมเน้นให้เก้าระวังหกเน้นให้หกระวังเก้าเน้นหนึ่งระวังเจ็ดเน้นเจ็ดระวังหนึ่งเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกรอบนะครับที่ผมลงแนวทางนะครับ แต่ก็ไม่กล้าจะจับนะครับเพราะว่าพอเราจับหกปุ๊บนะมันตัวนี้มันมาทันที นะครับ มันก็จะสลับกันอยู่เนี่ยจับหกให้เก้าจับเก้าให้หกเนี่ย บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายอย่างนี้แหละเนาะ ก็ถือว่าเก้าแปดวิ่งรูดนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับใครเล่นเก้ากับหกก็เข้าที่เลขหกนะครับเนี่ยมันมาด้วยกันเลขเด่น ชุดที่ผมจับผมก็จับให้แค่แปดเก้า แต่ผมไปเน้นที่เก้าสามเพราะว่า แนวทางผมจับที่เลข เก้านะครับจับที่เลขเก้า ก็ถือว่าเขาวิ่งรูดอย่างเดียวเนาะสำหรับบายนะครับ ก็มาตามมาต่อนะครับวันที่สิบแปด วันที่สิบแปด เป็นสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP ก็ นิเคอิ บ่าย VIP นะครับก็ เหมือนเดิมนะครับสองแนวทางวันนี้ก็ลงให้ครบเนาะ เรามาดูนิเคอิเช้า VIP นะครับวันที่ สิบแปด เดือนสิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้นิเคอิเช้าชุดวินได้เลข สี่ ห้า หก เจ็ด สาม กับสี่ ห้า หก เจ็ด สามส่วนเลขเด่น ได้เลขสี่กับเลขห้า วันนี้แนวทางผมเน้นที่เลขสี่นะครับก็จับให้สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับอย่างละสองชุดนะครับ ก็จับไปที่สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด ครับส่วนสามตัว จับไปที่ สาม สี่ หก แล้วก็สาม สี่ เจ็ด ก็ตามนี้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นในที่ สี่ เจ็ดเนาะสาม สี่ เจ็ด ก็เน้นในชุดเดียวนะครับเลขสี่ก็มีอยู่สองชุดนะสี่ หกกับสี่ เจ็ดนะครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเข้าได้ในชุดวินนะครับก็จะเป็น ตัวที่ผมไม่ได้จับก็มีหก เจ็ด หก สามแล้วก็เจ็ด สามตัวประกบนะครับ กับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับ <coughs> วันนี้ชุดวิน ได้เลข เจ็ด แปด สาม สี่ หกนะครับ เจ็ด แปด สาม สี่ หก เลขเด่นนะครับได้เลขเจ็ดกับเลขแปด ผมเน้นในที่เลขเจ็ดนะครับ ก็จับไปสี่ชุดเหมือนกันนะครับจะเป็น เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สาม แปด สี่ ส่วนสามตัว ผมจับไปที่ หก เจ็ด สาม แล้วก็หก เจ็ด สี่ จุดที่น่าลุ้นที่สุดก็คือหก เจ็ด สี่ มันเหมือนกันเลยเนาะนะครับเจ็ด สี่ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เน้นในจุดเดียวกัน เจ็ดก็มีเจ็ด สามกับเจ็ด สี่ ก็เลือกเอานะครับ เลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งด้วยเนาะใครวิ่งใครลูดนะครับ หรือว่าจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับเนี่ยหก สี่ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หก เจ็ดเนาะนะครับ ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับใต้นี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่ สิบแปด เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ